ศาสนาพุทธในประเทศไทยเข้ามาสู่ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เมื่อประมาณพุทธศักราช 2036 สมัยเดียวกันกับประเทศศรีลังกา ด้วยการส่งพระสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆ 9 สาย โดยอุปถัมภ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์อินเดียในขณะนั้น ประเทศไทยรวมอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ ซึ่งมีขอบเขตกว้างขวาง มีประเทศรวมกันอยู่ในดินแดนส่วนนี้ทั้ง 7 ประเทศในปัจจุบันได้แก่ ประเทศไทย พม่า ศรีลังกา เวียดนาม กัมพูชา และลาว ในสมัยอาณาจักรทวารวดี พระโสนะและพระอุตระได้เดินทางจากแคว้นมคธะเข้ามาประดิษฐานพระพุทธศาสนา ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ โดยมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะมีศูนย์กลางอยู่บริเวณตอนกลางของไทยในปัจจุบัน โดยพิจารณาจากโบราณสถานและโบราณวัตถุต่างๆ เช่น พระปฐมเจดีย์ ศิลารูปพระธรรมจักร เป็นต้น พระพุทธศาสนาที่เข้ามาในสมัยนี้เป็นนิกายเถรวาทดั้งเดิม โดยพุทธศาสนิกชนมีความศรัทธาเลื่อมใสบวชเป็นพระภิกษุจำนวนมาก และได้สร้างสถูปเจดีย์ไว้สักการะ เรียกว่าสถูปรูปฟองน้ำ เหมือนสถูปสาญจีในประเทศอินเดีย ที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างขึ้นโดยศิลปะในยุคนี้เรียกว่าศิลปะทวารวดี สมัยอาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีวิชัยในเกาะสุมาตรา เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 กษัตริย์ศรีวิชัยมีพระราชศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นดังหลักฐานที่ปรากฏ ได้แก่เจดีย์พระบรมธาตุไชยา เจดีย์ปุโรพุทโธ รูปหล่อพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร รวมถึงหลักฐานทางโบราณคดี อื่นๆอีกเป็นจำนวนมากซึ่งพบกระจายอยู่ทั่วไปในดินแดนสุวรรณภูมิ สมัยลพบุรี ในสมัยกษัตริย์แห่งจักรวรรดิเขมร ราชวงศ์สุริยวรมัน เรืองอำนาจ นั้นได้แผ่อาณาเขตขยายออกมาทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางของประเทศไทยในราวพุทธศักราช 1540 และได้ตั้งราชธานีเป็นที่อำนวยการปกครองเมืองต่างๆ ในดินแดนดังกล่าวขึ้นหลายแห่ง เช่น เมืองลพบุรีปกครองเมืองที่อยู่ในอาณาเขตทวารวดีส่วนข้างใต้ เมืองสุโขทัยปกครองเมืองที่อยู่ในอาณาเขตทวารวดีส่วนข้างเหนือ เมืองศรีเทพปกครองหัวเมืองที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำป่าสัก เมืองพิมายปกครองเมืองที่อยู่ในที่ราบสูงตอนข้างเหนือ เมืองต่างๆที่ตั้งขึ้นนี้เมืองลพบุรีหรือละโว้ถือว่าเป็นเมืองสำคัญที่สุด กษัตริย์ราชวงศ์สุริยวรมันทรงนับถือพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ซึ่งมีสายสัมพันธ์เชื่อมต่อมาจากอาณาจักรศรีวิชัย แต่ฝ่ายมหายานในสมัยนี้ผสมกับศาสนาพราหมณ์มาก ประชาชนในอาณาเขตต่างๆดังกล่าวจึงได้รับพระพุทธศาสนาทั้งแบบเถรวาทที่สืบมาแต่เดิมกับแบบมหายานและศาสนาพราหมณ์ที่เข้ามาใหม่ด้วยทำให้มีผู้นับถือพระพุทธศาสนาทั้งสองแบบและมีพระสงฆ์ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายานสำหรับศาสนสถานที่เป็นที่ประจักษ์พยานให้ได้ศึกษาถึงความเป็นมาแห่งพระพุทธศาสนาในประเทศไทยครั้งนั้นได้แก่พระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรี ปราสาทหินพิมายที่จังหวัดนครราชสีมา และปราสาทหินเขาพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้น ส่วนพระพุทธรูปที่สร้างในสมัยนั้นถือเป็นศิลปะอยู่ในกลุ่มศิลปะสมัยลพบุรี สมัยเถรวาทแบบพุกาม ในสมัยที่พระเจ้า อนุรุทธมมหาราช กษัตริย์พุกามเรืองอำนาจ ทรงรวบรวมเอาพม่ากับมอญเข้าเป็นอาณาจักรเดียวกัน แล้วแผ่อาณาเขตเข้ามาถึงอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านช้าง ละโว้ และทวารวดี พระเจ้าอนุรุทธะ ทรงนับถือพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ทรงส่งเสริม ธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ส่วนชนชาติไทยหลังจากอาณาจักรอ้ายลาว ถูกจีนทำลายจนพินาศ ก็ได้มาตั้งอาณาจักรน่านเจ้า ถึงประมาณพุทธศักราช 1299 ขุนท้าวกวาโอรส ขุนบรมแห่งอาณาจักรน่านเจ้า ได้สถาปนาแคว้นโยนกเชียงแสน ขึ้นมาต่อมาอาณาจักรน่านเจ้า ได้ถูกจีนแทรกซึมเข้าทำลายจนพินาศอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้ ผู้ปกครองจีนได้ใช้วิธีแบ่งชาวไทย ออกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย แล้วผลักดันออกไปคนละทิศทาง และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวไทยก็ได้แตก สานซ่าน เส้น จนรวมกันไม่ติดอยู่จนถึงวันนี้ เมื่อกษัตริย์ ขอมกัมพูชา เรืองอำนาจคนไทยที่อยู่ในเขตอำนาจของขอม ก็ได้รับ ทั้งศาสนาและวัฒนธรรมของเขมรไว้ด้วย ส่วนทางล้านนา ก็ได้รับอิทธิพล จากพม่าเช่นเดียวกัน คือเมื่ออาณาจักรพุกามของกษัตริย์พม่าเข้ามาครอบครอง ดินแดนแถบนี้ ดังเห็นว่ามีปูชนียสถานแบบพม่าหลายแห่งและเจดีย์ที่มีฉัตรอยู่บนยอด และฉัตรที่สี่มุมของเจดีย์ ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก ศิลปะพุกามแบบพม่า สมัยกรุงสุโขทัย หลังจากอาณาจักรพุกาม และเขมรเสื่อมอำนาจลง คนไทยจึงได้ตั้งตัวเป็นอิสระ ได้ก่อตั้งอาณาจักรขึ้นเองสองอาณาจักรได้แก่ อาณาจักรล้านนาทางภาคเหนือของไทย ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ในปัจจุบันเมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงสดับกิตติศัพท์ของพระสงฆ์ลังกา จึงทรงอาราธนาพระมหาเถระสังฆราช ซึ่งเป็นพระเถระชาวลังกาที่เผยแผ่อยู่ที่นครศรีธรรมราช มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในกรุงสุโขทัย พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ได้เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยถึงสองครั้ง คือครั้งที่หนึ่งในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และครั้งที่สองในสมัยพญาลิไทย พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก ศิลปะสมัยสุโขทัยได้รับการกล่าวขานว่างงดงามมาก โดยเฉพาะพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยมีลักษณะงดงามไม่มีศิลปะสมัยใดเหมือน ปีพุทธศักราช 1839 พญามังรายทรงสร้างราชธานีขึ้นชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ คือสมัยอาณาจักรล้านนาได้ตั้งถิ่นฐาน ณ ลุ่มแม่น้ำปิง ได้สร้างเมืองสร้างวังและวัดขึ้น ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้สร้างวัดต่างๆ มากมาย ทั้งที่เป็นฝ่ายคามวาสีและอรัญวาสี จนพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง เมืองต่างๆ ในอาณาจักรล้านนา เช่น เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และพะเยา ต่างก็มีความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพระพุทธศาสนา พิธีกรรม และความเชื่อทางศาสนา มีอิทธิพลต่อชาวล้านนาอย่างมาก ในรัชสมัยพระเจ้าติโลกราชแห่งเชียงใหม่ ได้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกในดินแดนประเทศไทย ปัจจุบัน ณ วัดมหาโพธาราม วัดเจ็ดยอด เมื่อปีพุทธศักราช 2020 ในสมัยล้านนาได้เกิดมีพระเถระ นักปราชญ์ชาวล้านนาหลายรูป ท่านเหล่านั้นได้รจนาคัมภีร์สำคัญทางพระพุทธศาสนาไว้เป็นจำนวนมากได้แก่ พระสิริมังคลาจารย์ พระญาณกิตติเถระ พระรัตนปัญญาเถระ พระโพธิรังสี พระนันทาจารย์ และพระสุวรรณรังสี พระพุทธศาสนาในสมัยอยุธยานั้นมีความเป็นฮินดูปนอยู่ค่อนข้างมาก พิธีกรรมต่างๆได้ปะปนพิธีของพราหมณ์มากกว่าที่ใด ราษฎรอยุธยามุ่งในเรื่องการบุญการกุศล สร้างวัดวาอาราม สร้างปูชนียวัตถุ บำรุงศาสนาเป็นส่วนมากในสมัยอยุธยา ต้องประสบกับภาวะสงครามกับพม่าจนเกิดภาวะวิกฤตทางศาสนาหลายครั้ง ประวัติศาสตร์อยุธยาแบ่งเป็นสี่ช่วง ได้แก่ สมัยอยุธยาช่วงแรก สมัยอยุธยาช่วงสอง สมัยอยุธยาช่วงที่สาม และสมัยอยุธยาช่วงที่สี่ สมัยกรุงธนบุรี ในยุคนี้นับเป็นยุคแห่งความเสื่อมของพุทธศาสนาอีกสมัยหนึ่ง คือนับแต่พญาตากสินได้ชักนำคนไทยเชื้อสายจีนหนีฝ่าทัพพม่าออกจากกำแพงพระนครศรีอยุธยา จนกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแตกในปีพุทธศักราช 2310 และพม่าได้ทำลายบ้านเมืองจนเสียหาย ย่อยยับ ล้างผลาญชีวิตคน ปล้นเอาทรัพย์สินมีค่าทั้งหมด กวาดต้อนประชาชน แม้กระทั่งพระสงฆ์ไปเป็นเชลยเป็นจำนวนมาก วัดวาอารามถูกเผาทำลาย ครั้งต่อมาพระยาตากสินได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์และตั้งราชธานีใหม่ คือกรุงธนบุรี แล้วทำนุบำรุงพระศาสนา และได้ชำระวงการศาสนาใหม่ ลงโทษสมณะที่กระทำความชั่วอันไม่สมกับความเป็นสมณะด้วยวิธีการต่างๆ เมื่อเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ในปีพุทธศักราช 22 เจ้าพระยาจักรีทองด้วง ก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทน์มาไว้ยังประเทศไทยด้วยเช่นกัน และสุดท้าย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ต่อจากพระเจ้าตากสินได้ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี มาตั้งราชธานีใหม่ เรียกชื่อว่า กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ทรงสร้างและปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ เช่น การสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดสระเกศ และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นต้น โปรดให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 9 และถือเป็นครั้งที่สองในดินแดนประเทศไทย ปัจจุบันณวัดมหาธาตุทรงร่างกฎหมายคณะสงฆ์ขึ้นเพื่อจัดระเบียบการปกครองสงฆ์ให้เรียบร้อย ทรงจัดให้มีการสอบพระปริยัติธรรม ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ โดยสถาปนาพระสังฆราชศรีเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปีพุทธศักราช 2352 เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับถ้าผมพูดผิดอะไร ก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ